Agent A.
เดี๋ยวรถผมขอเปลี่ยนใบปัดน้ำฝนไปด้วยเลยนะครับ
เหมาทุกอันเลยน่ารัก แน่จริงก็จับให้ได้สิหยุดเลยนะ เฮ้ย เล่นไม่รู้เรื่อง เล่นด้วยกันชัดๆ
โอ้ยเละหมดแล้ว ทั้งสองคนนั่นแหละนี่ไม่ใช่บ้านแล้วนะ
ใช่ค่ะ
ขอโทษทีนะคะ เสียงดังไปหน่อยแถมทำกาแฟหกด้วยค่ะ
ดิฉันหมายถึงที่นี่ก็เป็นเหมือนบ้านของคุณลูกค้าทุกท่านค่ะ ฉันจะดูแลพวกคุณเองค่ะ GWM ยินดีให้บริการค่ะ
เป็นไง มีอะไรตื่นเต้นกันเหรอ
พี่เขาดูแลพวกเราดีมากเลยค่ะ ใช่ครับ
แล้ว คุณเป็นใครเหรอครับ
ดิฉัน Attention ค่ะ คุณลูกค้าคะ อย่าลืมตรวจสอบ Customer Privilege ในแอป GWM ด้วยนะคะ
ขอบคุณสำหรับ Attention นะครับ อ้าว
ว้าว
ใครรออยู่
เฮ้ย ใครรอบ๊ายบายพี่รปภหน่อยเร็ว
ใส่ใจในทุกขั้นตอนการบริการ Attention
GWM Smart Agents at your service.